ดีครับ แฟนเพจลุงใหญ่แฟนเพจ เจอกันอีกแล้วครับ อยู่สวนกระท่อมเด้อครับเด้อ สวนกระท่อมก็สวนหญ้าหวาน เพื่อว่าปลูกให้ตั๊กแตนครับ แล้วกระท่อมก็70-80ต้นนี่ครับ ประมาณนี้แหละ สวนครับไกล พูดต้นไผ่ที่มันลงอะครับ พูด เอ้ยหายเลยตัวนี้ไหม เอาออกแล้วงาม ฟันทิ่มแล้วครับ นี่คือสิพามาเบิง ป่ากระท่อมหลายครับทั้งในมันมีอีก แล้วก็มาเบิงกล้วย กล้วยน้ำว้าแล้วมะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้ครับ มีหอดอ้อย มะพร้าวน้ำหอมครับ ปลูกไว้ประมาณ10กว่าต้นเนี่ย นี่กล้วยน้ำว้า ต้นใหญ่ครับ พุ่นนะต้นเพิ่นครับ ใหญ่ครับพูน ตัดเครือไปแล้วที่สุกค่าเครือเหมือนกันครับกระรอกกระแตกินไป2หวี ลูกมันเกิดขึ้นมา 4-5 ต้นทั้งข้าง มีต้นน้องอ้ายเพิ่นขึ้นไปอีกพุ่นใหญ่แล้วยังที่เป็นเครือครับ มาไปครับบ้าน มีต้นมะม่วงน้ำอ้อมสวนเลยครับ5 ต้น 6 ต้นนี่ครับ อันนี้นะครับเด้อนี่กล้วยตีบครับนี่กล้วยตีบ กล้วยตีบมันสิเบิ่งง่ายๆครับ เบิ่งง่ายๆเดี๋ยวผมสิบอกวิธี ครับนี่ต้นมันสีแดงๆครับ เบิ่งออกง่ายๆกล้วยตีบ นี่ต้นสีแดงๆถ้ากล้วย น้ำว้าเฮามันสิออกเหลืองๆขาวๆสิออกเหลืองๆขาวๆนี่กล้วยตีบมันสิเป็นสี ใบเพิ่นก็สิสั้นตรง งามปลูกยังไงก็ว่าตายกล้วยนี่ขนาดฟันถิ่มก็ยังว่าตายกล้วยน้ำว้านี่ไปไว้ แต่ว่านอทั้งล่างก็เกิดมาคือเก่า ครับปลูกแกมเอาเลยเอากล้วยตีบมาลงไว้ 2-3 ต้นมึงนี่กำลังแพร่ครับกล้วยตีบที่เป็นสีแต่ว่าใบของเพิ่นนี่ตั๊กแตนบ่กินครับ ส่วนที่เพิ่นบ่กินก็มี ใบกล้วยตีบใบกล้วยหอม แล้วกล้วยไข่ครับ กินแต่กล้วยน้ำว้าอย่างเดียวใบตองครับนอกนี้บ่กินครับ อันนี้ต้นปาล์มครับ ปลูกอยู่สวนประมาณ 5-6 ต้น ก็เลยทำลายออกมันน่านเป็นผลเป็นอะไร ฟันถิ่มปลูกแนวอื่นครับ เปลี่ยนแปลงสวน หน้าอยู่แบบพอเพียงนะครับ มันเป็นผลซะมันก็เลยปลูก 2-3 ปียังว่าเป็นผลก็เลยตัดออกมันก็สูงแล้วถั่วหัวเริ่มมีแซงมี ผลผลิตแล้วก็ต้นเดียวนอกกัน 2-3 ต้นก็เลยฟันออกเบิด เปลี่ยนแนวใหม่มาปลูกกล้วยนี่แหละครับ นี่ก็น้ำว้าคือกันครับ นี่กล้วยน้ำว้าคือกัน นะ อ้อมเลยครับอ้อมเลย กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้า หญ้าผ้าเบิงสวนเทือส้มสวนนะครับนี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็นเครือแล้วครับเป็นเครือแล้ว พุ่นนะหวี สีร่องนี่ อาจ มืออื่นมือยังนี่อาจจะตัดไปบ่มได้คันปล่อยสุก้าเครือแล้วก็ลอกกระแตก็มาลักกินอีก ก็เลยให้มันเอาไว้อีกจัก 2-3 มื้อก่อนยังสิมาเอา ยังสิบ่มได้เครือนี่น้อยก็เครือที่มัน ถือ กระลอกกระแตกินนะครับเครือนี่สิน้อยน้อยนึง แต่ก็งามอยู่ครับ พุ่นนะลูกมันเกิดขึ้นมา หลายครับ พูดสวนทั้งพุ่นอีก พี่เครือหนึ่งครับน้ำว้าคือกันเครือนี่ใหญ่เติบอยู่ พุ่นนะ หลายหวีอยู่5 6 7 หวีพุ่นนะครับเครือนั่น4 หวีเครือนี่5 6 หวี หลายก็ต้นนั้น อ้อมเลยครับ พุ่นนะลูกเพิ่น เกิดมาทั้งข้างแม่ไปออกเครือตัดแล้วก็โคนถิ่มแล้วก็มีลูกเกิดขึ้นมาแทนอย่าง ต่อเนื่องเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับหญ้าก็ ปลูกผสมผสานกันอยู่นี่วัด ตัวนี้เครือน้อยออกข้างกลาง อยู่กลางอ้ายน้องเพิ่นปลูกแทรกพร้อมกัน ตัวนี้ก็ออกแต่ว่าออกหน่อยก็ต้นนั้น เนี่ยใบตองม้วนนี่ละกล้วยน้ำว้านี่มันกินครับก็กระแตน ตัดไปตักแตนเนี่ยต้นนี้กล้วยหอม ว่าถ้าปลูกครับปลูกได้เดือนหนึ่งนี่แหละ มันพอตะติด กล้วยหอมเขียว นี่4-5 ต้นนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็หอมเขียวกัน ครับ มาเบิ่งผมจะพามาเบิ่งกล้วยตีบมันออกเครือครับ กล้วยตีบออกเครือ นี่ครับต้นแดงๆสิแล้วครับนี่ กล้วยตีบออกเครือแล้ว พูน ที่เป็นสีครับ มันจะสิออกครั้งแรกพอตะปลูกว่าปลูกได้ มันสิพบ 7-8 เดือนแล้ว มันจะสิเริ่มออกเครือตัวนี้ก็กล้วยตีบครับ งาม กำลัง ออก ผลผลิตออกเครือออกหน่วยได้กิน ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮากันจังซี่แหละครับ ชีวิตบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนาชาวไร่ชาวนา อยู่กินแบบพอเพียงครับ อยู่น้ำหัวน้ำสวนน้ำไร่น้ำนาจังซี่แหละครับ ครับ ความหอมเหมือนกันครับ กินอยู่แบบพอเพียง ก็ได้มีหยังมากมายครับ เฮาอยู่เพื่อ กินเพื่ออยู่ครับบ่แม่นอยู่เพื่อกินนะครับ ชีวิตบ้านเฮาสิจังซี่ ครับผม อันนี้น้ำว้ามันจะปลูกเมือง ตัดใบแม่นะเดี๋ยว ต้นนี้ไม้ไผ่บ้านเด้อครับนี่ไม้ไผ่บ้านนี่ เคยเอาหนอไปกินเทื่อหนึ่งสองเทื่อแล้ว ฝนตกก็สิงามขึ้นเขียวขึ้นครับ เขาเอิ้นบ้านแถวบ้านนี่เอิ้นไม้ไผ่น้อย เป็นไม้ไผ่บ้านลำสิแข็งก็พวก กิมซุ่งพวก ไผ่เลี้ยงสินะไผ่เลี้ยงก็สิปลูกไผ่เลี้ยงก็กิมซุ่งอยู่แถวบ้าน ลางคนก็เอาออกลางคนก็ยังเอาไว้อยู่ ราคามันตกก็สิประมาณ3 บาท เวลามันขึ้นก็20 30พุ่นนะครับ ช่วงมันบ่มีบ่แม่นช่วงหน้าฝน หน่อไม้ปีบ่ออกหน่อไม้ ที่เราปลูกก็มีราคาหน่อไม้ปีออกหน้าฝนก็ราคาก็ตกเหลือ2-3 บาท ต่อโลนะครับ ยามหน่อไม้ปีบ่มีก็ โลละ20 30พุ่นน่ะ ไผ่ที่เราปลูก พาชมสวนครับมื้อนี้พาชมสวน มาเบิ่งพี่ละนี่มะพร้าวไฟนะครับ พร้าวไฟบ้านเฮา นี่ พร้าวไฟ ที่เป็นแนวนี้ครับกันมะพร้าวไฟ มะพร้าวไฟนี่ เดี๋ยวจะเบิ่งพาเบิ่งต้นกระทุ่มครับปลูกต้นกระทุ่มไปต้นนึงอยู่นี่ครับ นี่ครับเพิ่งก็สิจังซี่แหละครับ แสงมันสะท้อนครับ นี่ต้นกระทุ่ม สั่งกระท่อมแต่ว่าได้กระทุ่ม ติดมาต้นหนึ่ง บ่เป็นหยังบ่เสียหาย ก็เลยปลูกไว้เลยครับเพื่อเบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่ง นี่ก็พร้าวน้ำหอมอีกครับ ไอ้นี่ก็เอิ้นไม้ไผ่ใหญ่ครับ ไม้ไผ่ใหญ่บ้านเฮาปวดต้นมันสูง งาก็หลายครับ พุ่นน่ะข้างต้นกกสะแบง สวนก็สิมีต้นไม้อ้อมรอบจังซี่แหละครับของเพิ่นดอกต้นนั้น เป็นน้ำว้าอีก ต้นน้ำหอม พร้าวน้ำหอม อ้อมเลยครับ แล้วก็ปลูกข่าไว้ได้กินครับนี่แหละ อ้อมสวนเลย พุ่นนะครับ พาชมสวนพาชมสวน ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ